สวัสดีค่ะช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะวันนี้ยายหญิงจะพามาดูอพาร์ตเมนต์ ที่ทำไว้นะแต่ ช่างที่จะทาสีเสร็จยังไม่ได้ทำความสะอาดวันนี้เราก็ว่าจะเริ่มทำความสะอาดเพื่อทยอยซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้านะคะ รีวิวเลยว่า ห้องน้ำก็ประมาณนี้ว่าไง น้ำไหลยัง
ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างแล้วส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีฝักบัวกับเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ นี่
ไหลแล้วไหลแล้ว
แล้วก็ชักโครก
โอเคโอเค
นี่นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของห้องน้ำนะคะ
เราต้องเปิด
กระทัดรัด พอดีเลยนะคะทุกคน
อ๋อต้องเปิดปั๊มใช่เพราะว่าน้ำมันโอเคโอเค
ห้องน้ำสวยนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะคะ อันนี้บริเวณนี้ อันนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างจานเป็นครัวเล็กเป็นครัวเล็กๆนะคะสำหรับ ทำกับข้าวได้อุ่นกับข้าวได้จะมีไมโครเวฟให้แล้วก็มีกระจกตรงครัวนะคะ
ค่ะ มีกระจกตรงตัว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ เป็นประตูกระจกบานเลื่อนอย่างนี้เลย มีกุญแจอะไรให้นะคะ นี่
เองก็ไปถ่ายจอเลยนะว่าจะมองเห็น
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอน แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
ห้องนอนที่ว่าที่เราทำ เป็นกระจกเลื่อนเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเป็นกระจกเปิดประตูเปิดเนี่ย มันก็จะเกะกะเวลาเราทำความสะอาดมันจะเกะกะพื้นที่ ถ้าเป็นกระจกเลื่อนนี่มันจะดู เรียบร้อยมิดชิดดีค่ะ เพราะห้องเราก็ไม่ใหญ่มากกระทัดรัดค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คือเรายังไม่ได้เอาพวกเฟอร์นิเจอร์เข้านะคะ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คุณยายมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ปิดล็อกได้หมดเลย
ความสะอาดเสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จเอาเฟอร์หรืออะไรเข้าเราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ
ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้รอน้ำรอไฟ
ค่ะ รอน้ำรอไฟนะคะ ถ้าโควิดหายเราพร้อมเปิดแน่นอนค่ะ
ตรงนี้ต้องเอาเกียงแสะ
ถุงขยะ ถุงดำอ่ะ
นี่นะคะ ห้องแต่ละห้องก็จะคล้ายๆกันนะคะ ลักษณะ มันคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้น2ชั้น2ก็จะเห็นวิวฝั่งนู้นนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ วิว ลมเย็นนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นที่เราบอกกับฝักบัว มีที่วางสบู่ตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ประตูปิดได้ปกตินะคะนี่ พอปิดก็จะไม่เห็นข้างในนะคะ อันนี้ห้องนอน แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกคน เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ยังไม่เข้าด้วย แต่วิวดีมากเลยทุกคน ลมแบบลมโกกอะลมเย็นเลย นั่งเล่นได้นะคะ ตรงระเบียงนี้ ไม่ต้องกลัวตกเลย เรามีกระจกกั้นนะคะ ไฟอะไรก็ยังไม่ได้มาติดนะคะ ล็อกได้นะคะ นี่นะล็อกได้ เปิด ห้องน้ำนะคะ เหมือนกันเลยห้องน้ำ อันนี้จะเป็นในส่วนของชั้นบนนะคะทุกคน ก็จะเป็นชั้นบนหมดเลย คุณยาย ยาย ยาย ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้มาชมอพาร์ตเมนต์นะคะ
ตอนนี้คุณหลานมารีวิวข้างบนนะคะ ให้ยายดูข้างล่างค่ะ วิวดีมากทุกคนแบบว่าลมมันพัดโกกเลยนะ เย็น ยิ่งตอนเช้าๆอากาศดีนะคะ ลงก็มีบันไดสับ
ไอ้นี่ถุงอะไร
ประมาณนี้นะคะทุกคน
ดีค่ะทุกคนช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กด subscribe ใบมะกรูดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาพักอพาร์ตเมนต์เรานะคะ เมื่อเราเปิดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย